เคยสังเกตไหม เวลาที่เราเทน้ำลงไปในผงเมล็ดกาแฟครั้งแรก แล้วผงเมล็ดกาแฟเนี่ยมันถีบตัวขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้น แล้วการที่กาแฟมันถีบตัวขึ้นนั้น มันสำคัญยังไง มันบอกอะไรกับเราได้บ้าง วันนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Blooming
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> ก็ถามว่า blooming คืออะไรนะครับ blooming การ blooming กาแฟก็คือเวลาเราดริปเนี่ยเวลาเราเทน้ำไปในผงเมล็ดกาแฟครั้งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเมล็ดกาแฟมันจะถีบตัวขึ้นมานะครับมันก็คือการคายคาร์บอนไดออกไซด์ของกาแฟออกมานะครับผมก็คือเวลาเราเทน้ำครั้งแรกเนี่ยกาแฟมันจะแบบเหมือนเดือดปุบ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 ออกมาเนี่ยครับผมก็นี่แหละครับนี่ก็คือการ blooming นะครับผม ถ้าถามว่าการ blooming สำคัญยังไงเนี่ยก็คือการ blooming เนี่ยมันก็จะบอกถึงความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟนะครับเช่นถ้าเราเทน้ำไปในผงเมล็ดกาแฟครั้งแรกเนี่ยแล้วมันเกิดการถีบตัวหรือว่าเราเห็นน้ำมันแบบเดือดปุบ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 เนี่ยแสดงว่าเมล็ดกาแฟนั้นอ่ะมีความยังมีความสดใหม่อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเทไปแล้วแบบน้ำมันไหลไปเลยไม่มีการถีบตัวแสดงว่าเมล็ดกาแฟนั้นมีอายุที่เก่านะครับผมหรือว่าเมล็ดกาแฟมีอายุที่นานแล้วแต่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 ว่าการที่เราเห็นผงเมล็ดกาแฟมันถีบตัวขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แปลว่ากาแฟนั้นจะอร่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เห็นการที่กาแฟถีบตัวเลยเนี่ย แปลว่ากาแฟไม่อร่อยอย่างแน่นอนเพราะว่ากาแฟมันเก่าแล้วแล้วรสชาติหรือว่ากลิ่นเนี่ยมันได้ระเหยไปหมดแล้วนะครับผมการที่เมล็ดกาแฟคายก๊าซมากคายก๊าซน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับผมหนึ่งก็คืออายุของเมล็ดกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟที่เพิ่งคั่วเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในเมล็ดกาแฟที่เยอะนะครับเพราะว่ากาแฟนั้นมันยังไม่ได้คายก๊าซ CO ทู เลยผมก็เคยทำคอนเทนต์นี้มาแล้วแหละในเรื่องของกาแฟควรนำมากินกี่วันคอนเทนต์นั้นผมก็จะพูดถึงเรื่องแบบการคายก๊าซของเมล็ดกาแฟนะครับคร่าวๆก็คือถ้าเราปล่อยเมล็ดกาแฟทิ้งไว้นานเนี่ยเราเก็บเมล็ดกาแฟไว้นานเมล็ดกาแฟเขาก็จะคาย CO ทู ออกมาด้วยนะครับผมถ้า CO ทู หมดเนี่ยคือใน CO ทู ที่เมล็ดกาแฟคายออกมาเนี่ยเขาก็จะมีพวกกลิ่นพวกแบบสารระเหยอะไรออกมาด้วยถ้ามันหมดแล้วเนี่ยเมล็ดกาแฟเราก็จะแบบ กลิ่นก็จะไม่มีรสชาติมันก็จะไม่ออกมาถ้าเมล็ดกาแฟเราเก่าเกินไปนะครับผมก็ประมาณนี้สองก็คือระดับการคั่วนะครับ ระดับการคั่วเมล็ดกาแฟที่คั่วเข้มนะครับก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าเมล็ดกาแฟที่คั่วอ่อนเราจะลองสังเกตดูนะครับถ้าเรานำเมล็ดกาแฟที่คั่วเข้มแล้วก็แบบเพิ่งคั่วมาชงดริปเลยเนี่ยเราจะสังเกตว่าเมล็ดกาแฟมันจะถีบตัวออกมาแบบเป็นแบบขึ้นมาเยอะมากนะครับผมแต่ว่าเราไม่ควรนำกาแฟที่เพิ่งคั่วมาชงเลยเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะไปขัดขวางการสกัดการดริปของเรานะครับทำให้รสชาติมันออกมาไม่เต็มที่หรือกลิ่นออกมาไม่เต็มที่นะครับผมเราควรจะทิ้งระยะไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ถ้าคั่วอ่อนก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับคั่วกลางก็ประมาณ สี่ วันถึงเจ็ด วันคั่วเข้มก็ประมาณ สี่ วันนะครับประมาณนี้
กาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มเนี่ย เขาจะมีระยะเวลาที่คายก๊าซเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดู สาเหตุก็เพราะว่า ผนังของเมล็ดกาแฟเนี่ยเขาจะบางไม่เท่ากันแล้วก็ส่วนกาแฟคั่วเข้มครับในรูปผนังมันก็จะบางมากครับเขาเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เยอะจริงแต่ว่าการระเหยของเขาอ่ะก็จะระเหยได้ง่ายกว่านะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกาแฟคั่วเข้มเนี่ยถึงคายก๊าซได้เร็วกว่าเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลางนะครับผม
นะครับคร่าวๆนะครับผมถ้าถามว่าอะไรมีผลต่อคาร์บอนไดออกไซด์บ้างนะครับผมหนึ่งก็คืออ่าการเก็บนะครับถ้าเราเก็บเมล็ดกาแฟได้ไม่ดีเนี่ยเมล็ดกาแฟก็จะถูกคายคาร์บอนไดออกไซด์ได้เร็วมากๆนะครับเช่นแบบเราเปิดฝาโถเมล็ดกาแฟไว้อะไรเงี้ยหรือว่าไปเก็บเมล็ดกาแฟไว้ในที่ชื้นหรือว่าให้เมล็ดกาแฟโดนแสง ยู วี อะไรเงี้ยเมล็ดกาแฟก็จะเก่าเร็วมากๆนะครับผมการเก็บเมล็ดกาแฟผมก็เคยทำคอนเทนต์ไว้แล้วผมจะแปะไว้นะครับ แล้วก็สองก็คือชนิดของเมล็ดกาแฟนะครับ ต้องบอกว่าเมล็ดกาแฟแต่ละสายพันธุ์แต่ละที่ปลูกเนี่ยครับมันจะมีโครงสร้างทางเคมีไม่เหมือนกันนะครับผมผนังของเมล็ดกาแฟมันก็จะหนาบางไม่เท่ากันนะครับแต่ละเมล็ดกาแฟก็จะมีอายุคายก๊าซที่ไม่เท่ากันนะครับก็การดูก็การถ้าเราไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือการวัดเนี่ยการสังเกตคาร์บอนไดออกไซด์ในเมล็ดกาแฟเนี่ยแล้วก็หยิบมาชงทุกวันนะครับว่าวันไหนรสชาติได้แบบไหนกาแฟมันถีบตัวมากน้อยเท่าเท่าไหร่กาแฟตตัวที่เรามีเนี่ยการชงที่อร่อยที่สุดควรคายก๊าซอยู่ที่ระยะเวลากี่วันอะไรเงี้ยแต่ละเมล็ดกาแฟก็จะมีจุดที่อร่อยที่สุดไม่เท่ากันนะครับประมาณนี้วันนี้ก็มาแชร์คอนเทนต์สั้นๆนะครับเกี่ยวกับการ blooming นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับกด Subscribe ที่กลมๆได้เลยนะครับผมก็เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ปัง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 